ဦးလေးတို့ကဲပေးကြပါတောင်းပါရဲ့
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวที่กรุงมัณฑะเลย์นะครับ ที่ตึก mandalay sky villa ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมหรูกลางกรุงมัณฑะเลย์ โดยมีเด็กผู้หญิง2คนนะครับ อายุ 13 ปีและ 16 ปี และอยู่กับคุณย่าอายุ 75 ปี ซึ่งเป็นโรคหัวใจด้วย ที่ตึกแห่งนี้ครับ ตึก mandalay sky villa ตึกนี้อยู่บนถนนมัณฑะเลย์ที่ 60 ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมหรูเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยเป็นคนรวยเลย แล้วก็ตึกนี้เนี่ยที่ดังเพราะว่ามีคนที่มีชื่อเสียงและเป็นเจ้าของกิจการหลายๆที่ในมัณฑะเลย์เนี่ยเขาอาศัยอยู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านเพชรชื่อดังในมัณฑะเลย์ก็อาศัยอยู่ที่ตึกนี้ โดยที่ตึกนี้นะครับมีทั้งหมด 11 ชั้น แต่ว่าที่เห็นโผล่ออกมาจากพื้นดินนี่คือมีแค่ 6 ชั้น แต่ว่า 5 ชั้นเนี่ยได้ทรุดลงไปใต้ดิน และเห็นเพียงแค่ 6 ชั้นเท่านั้นเอง แต่ว่าตึกนี้มีทั้งหมด 11 ชั้น ก็มีเด็กผู้หญิง 2 คนกับคุณย่าวัย 75 ปีได้อยู่ภายใต้ซากอาคารนี้ เรื่องก็มีอยู่ที่ว่าเด็กเขาได้จับโทรศัพท์นะครับ เผยแพร่ภาพในใต้อุโมงค์เพื่อให้คนนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือได้ถูกจุด โดยที่เด็กผู้หญิงนะครับคืออยู่กับคุณย่าแล้วก็เขาได้อยู่ที่ชั้น 6 โดยที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายของเขานั้นได้ออกไปข้างนอกพอดี เขาได้ไลฟ์สดนะครับในใต้อาคารให้คนนั้นได้มาช่วยเหลือ โดยที่เขาเล่าให้ฟังว่ากำแพงในห้องของเขาเนี่ยหลังจากที่แผ่นดินไหวแล้วนั้นได้ถล่มลงมา แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขามองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามีแต่ฝุ่นไปหมด และเขาก็ได้กอดกันทั้ง3คนโชคดีที่เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจากอาคารได้หล่นทับตัวของเขา และสถานการณ์มันก็ชุลมุนมากนะครับ คือรอบข้างกายของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นที่แคบมากๆ แล้วก็มีก้อนหินมีอิฐอยู่เต็มตัวเขาไปหมด
အရှိတိုးလို့မယ်
ทีมงานหลายๆทีมนะครับก็ได้ระดมคนมาช่วยเหลือที่จุดนี้โดยแบ่งประสานกันเป็นหลายๆทีม โดยมีทีมงานจากต่างประเทศด้วยคือประเทศจีน ร่วมกับทีมงานของประเทศเมียนมาได้เข้ามาช่วยเหลือ เพราะว่ามีผู้ที่ติดอยู่ในซากอาคารถึง 50 ชีวิตด้วยกัน และด้วยการรวบรวมสติตั้งสติแล้วก็พอดีว่าหยิบฉวยโทรศัพท์มือถือมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของวัยรุ่น ก็ได้ใช้ตรงนี้ครับได้ไลฟ์สดให้คนภายนอกได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในจุดไหน ซึ่งทีมกู้ภัยก็ได้ช่วยเหลือเด็กก็ได้ยินเสียงทีมกู้ภัยเนี่ยเอาค้อนเนี่ยทุบอิฐดังใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือไป จากนั้นเสียงความช่วยเหลือก็ได้เบาลงเบาลงเด็กก็ได้ร้องตะโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่าทิ้งพวกหนูไปไหน ช่วยพวกหนูด้วย
这下也把。
โดยทีมงานทั้งหมดต้องปรับแผนในการช่วยเหลือครับเพราะว่า ภายใต้ซากอาคารและที่เด็กอยู่มีช่องเพียงแค่นิดเดียวเป็นรูแค่นิดเดียว ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้จึงต้องประชุมและวางแผนในการช่วยเหลือใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ทางคุณพ่อคุณแม่น้องชายแล้วก็ญาติต่างรอคอยความหวังว่าคงจะได้กลับมาพบกันอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะได้มีปาฏิหาริย์ที่ได้ให้พวกเขาได้รอดชีวิต โดยให้กำลังใจ ที่กับทีมงานทุกๆคนในการที่จะพยายามทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้สำเร็จ แม่ของผมพร้อมกับลูกสาวของผมทั้งสองคน ที่อยู่ภายใต้ซากตึกอาคาร 11 ชั้นที่ถล่มลงมา ตอนนี้พวกเขาได้รับความช่วยเหลือและทุกคนนั้นปลอดภัยดีแล้วครับ แม่ของผมอาจจะต้องใส่ออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจอยู่เพราะว่าท่านเป็นโรคหัวใจแล้วก็ท่านแก่มากแล้วแต่ว่าคุณหมอบอกว่าท่านจะหายดีในไม่ช้า ไม่น่าเชื่อเลยผมหันหลังกลับไปมองซากตึกที่ปรักหักพังแต่ครอบครัวของผมนั้นทุกคนปลอดภัยดี ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่าน มูลนิธิ จากหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่ช่วยกันทำงานอย่างไม่ได้หยุดพักผ่อน ขอบคุณทีมงาน Pioneer ที่ช่วยเหลือกันมาตลอดเวลา สำหรับครอบครัวอื่นๆหรือเพื่อนสมาชิกในประเทศของผม ที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้และกำลังรอความช่วยเหลือหรือกำลังรอสมาชิกครอบครัวของท่าน ก็ขอให้ท่านนั้นได้ประสบกับความโชคดี